ความหมายของอาจารย์คือเราต้องสร้างคาสิโนเองในบ้านเหรอคะ
หัวใจฮุนเซนอยู่ตรงนั้นปล่อยกระสุนไปสักห้าสิบนัดเนี่ยให้เข้าบ่อนแห่งละนัดแห่งละนัดแต่แม่นบ่อนนักการเมืองเราก็อยู่แถวนั้นเยอะนะ คงไม่กล้ายิงแล้วมั้ง
ไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ครับ แต่คุณต้องระเบิดคาสิโนเขาทิ้งให้ได้ มีกี่ที่ต้องระเบิดทิ้งให้หมด ถ้าเราอยากชนะไม่ทำลายการเงินเขาก็ต้องทำลายหัวใจของเขาก็คือระเบิดบ้านผู้นำ คุณไม่สามารถทำดังใดอย่างหนึ่งได้นะครับ มันก็รบกันไม่จบ มันเหมือนสมัยก่อนที่สหรัฐทิ้งปรมาณูที่ฮิโรชิมานางาซากิอะทำไมไม่ทิ้งแนวรบอะทำไมไม่ทิ้งกลางเมืองกลางประเทศเลยครับ เพราะว่าถ้าทิ้งแนวรบมันก็ไม่จบอยู่ดี ผมเลยพูดไปตามหลักของโหราศาสตร์ว่าราหูเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่าควรมีคาสิโน แล้วก็ตั้งไว้ฝั่งใต้ดินลึกๆเลย เพราะดวงเมืองวางราหูไว้วินาศดวง มีลิฟต์ลงแค่สองตัวพอ ทางขึ้นกับทางลงพอแล้ว มีมาตรฐานความปลอดภัยแบบเข้มงวดถึงจะถูกต้องตามหลักดวง ถ้าเกิดไม่ทำวิธีนี้ได้ไหม ไม่ทำวิธีนี้ก็ได้ แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าประเทศเราเนี่ยพอรัฐบาลจะตั้ง Entertainment Complex ก็มีคนขัด พอทหารจะซื้ออาวุธก็มีคนขัด
เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมาลุกลานคนผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย
ถ้ามีสงครามจริงๆอ่ะ รบกับใครไม่ได้หรอกครับวันนี้ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ทหารก็ไม่ต้องมี อาวุธก็ไม่ต้องใช้ เราไม่รู้จะไปรบกับใคร วันหน้าคุณรับผิดชอบด้วยแล้วกัน
คือจะทำอะไรมันก็มีคนขัดไปหมดทุกอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าผู้นำของเขาเห็นแก่ตัวน่ะเขาไม่สนใจหรอกว่าทหารเขาจะตายเท่าไหร่ แต่เราอะแคร์ทหารเราว่าถ้าทหารเราตายมากขึ้นไปเรื่อยๆอะมันไม่มีความคุ้มค่าแก้ไขปัญหาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจึงน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเลขเกี่ยวกับสงครามการรบก็เดี๋ยวผมทิ้งเลขไว้ให้ใน story นะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม